สวัสดีจ้า สวัสดีชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์ค่ะ เดือนตุลาคม 2568 ดวงของคุณจะเป็นอย่างไร เปิดไพ่ยิปซี 3 ใบเป็นแนวทางนะ 5 ถ้วย เดอะสตาร์ และ 9 เหรียญ โอ้ย ทรัพย์สินทรัพย์สมบัติร่ำรวย วาจาเป็นทรัพย์ แบ่งทรัพย์สินแบ่งมรดก มีคนตายแต่ก็ยังได้มรดกก็ยังดีกว่าตายแล้วไม่ได้อะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่การเงินดีมาก ไพ่การงานไพ่ความสำเร็จดีมาก แต่อาจารย์ต้องถามคนราศีกันย์ตรงๆว่าเป็นอะไรคะ 5 ถ้วยเนี่ยมันคือคนที่ย้ำคิดย้ำทำ โทษนั่นโทษนี่ยังไม่จบ เป็นอะไรฮะ เสียแล้วเสียไปหาใหม่ดีกว่า ล้มเหลวผิดพลาดช่างมัน ฉันเริ่มต้นใหม่ 5 ถ้วยเนี่ยมันจะมีถ้วยอยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกคือ 3 ถ้วยล้มน้ำหกหมดแล้ว อีก 2 ใบอยู่ข้างหลัง ถ้าเราสนใจแต่อดีตที่ผิดพลาดล้มเหลวโดยไม่สนใจอนาคตที่มีความหวัง ชีวิตคุณจะไม่มีวันพบความสุขความเจริญ เพราะคุณโทษแต่นู่นโทษแต่นี่โทษแต่ตัวเอง อย่าจมปลักอยู่กับอดีต โอกาสความหวังกำลังใจ ความสำเร็จ สิ่งที่ดี สภาพแวดล้อมที่ดี ชื่อเสียงเงินทองทรัพย์สิน ชีวิตเป็นไปตามแผนที่วางไว้ อะไรที่มันทุกอกทุกใจเทมันออกมาระบายมันออกมา เดอะสตาร์คือการพักฟื้น คือการพักผ่อน พลิกฟื้นคืนกลับมาดี เพราะฉะนั้นคนเราเคยอกหักเคยผิดหวัง เคยไม่ได้ดั่งใจไม่ก้าวหน้าไม่สำเร็จเคยเจ๊ง แล้วไงต่อ ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไป เหนื่อยนักพักก่อน เสียใจก็พักได้นะ แล้วทุกอย่างมันจะฟื้นคืนกลับมาดีขึ้น งานดีขึ้น เงินดีขึ้น หน้าที่การงานธุรกิจกิจการดีขึ้น การพูดการคุยการเจรจา การทำข้อตกลงช่วงนี้ มีโอกาสได้เปรียบ 9 เหรียญหมายถึงการเงิน หมายถึงทรัพย์สิน หมายถึงส่วนแบ่ง เพราะฉะนั้นขอขึ้นเงินเดือน ขอเพิ่มเงินเดือนได้ ไปสัมภาษณ์งานได้ ตรงไหนที่มันไม่ได้ก็ช่างแม่มัน มันไม่รับเราก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เราเก่งเราดี แต่บางทีตรงนั้นอาจจะไม่ใช่ที่ของเรา สอบไม่ได้สอบไม่ติดคิดใหม่หาใหม่ทำใหม่ ธุรกิจทำแล้วเจ๊งมันอาจจะไม่ใช่สำหรับเรา ไม่ต้องโทษตัวเอง ทำอะไรใหม่ๆ จับเสือมือเปล่า วาจาเป็นทรัพย์ เป็นนายหน้า เป็นตัวแทนนะ มาขายประกันกับอาจารย์ก็ได้ค่ะ หรือใครจะไปสายอสังหา อุ้ย ขายบ้านขายรถขายคอนโด เป็นเซลล์การตลาดก็เด่น เงินดีวาจาเป็นทรัพย์ อย่างที่สองเงินเนี่ย 5 ถ้วยบางทีมันเป็นชุดคลุมสีดำนะ ชุดคลุมสีดำเนี่ยมันหมายถึงการจากพรากจากตาย อ่ะ มีคนตายได้มรดก อ่ะ มีส่วนแบ่ง เพราะไพ่ใบนี้หมายถึงส่วนแบ่งทรัพย์สินไร่นาที่สวนที่ไร่ที่นา หรือที่ดิน อ่ะ คนตายให้มรดก คนตายให้โชคให้ลาภ แล้วเดอะสตาร์ก็เป็นไพ่สมดุล ก่อนหน้านี้อีรุงตุงนางตึงบ้างหย่อนมั่งช็อตบ้างอะไรมั่งไม่รู้ แต่ ดูเข้าที่เข้าทางขึ้น The Star มันเป็นไพ่สมดุล แสดงว่ารายรับกับรายจ่ายดีขึ้น แสดงว่ามันมีเงินหมุน มันมีสภาพคล่อง เพราะฉะนั้นจะไปคิดอะไรเยอะ เงินที่โดนหลอกก็ปล่อยให้มันหลอกไป เงินที่ลงทุนแล้วเจ๊งก็ปล่อยมันไป ไม่ต้องไปโหยหาอดีตฉันไม่น่าเอาเงินไปลงทุน ฉันไม่น่าเชื่อ แก ถ้าแกไม่ปล่อยวางมันไปซะบ้างอะชีวิตแกจะไม่มีความสุข เงินกำลังจะมา แกไม่ต้องไปโหยหาเงินที่เสียไป คิดว่าเดี๋ยวกูก็หาได้ใหม่ เดี๋ยวกูก็หาได้ใหม่ แค่นั้นจบ ที่เหลือก็อย่าโดนหลอกซ้ำๆซากๆ แค่นั้นง่ายจะตาย ถูกไหม พูดแล้วดี พูดแล้วมีประโยชน์ พูดแล้วได้เงิน ช่วงเนี้ย พูดเถอะนะ เงินจะเข้า แล้วอะไรที่ทำให้เราเศร้าเราทุกข์อะปลงนะคะ คนอื่น100คนบอกเราก็ไม่เท่ากับเราบอกตัวเองนะจ๊ะ ดวงกำลังจะดี ชีวิตกำลังจะดี เธอจะจมปลักเหรอ อันนี้ฉันก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้นะจ๊ะ นะคะอ่ะวัตถุมงคล ทำไมต้องเป็นพญานาค พญานาคเนี่ยมันเสริมความเมตตา เสริมให้คนรักใคร่เอ็นดู เจ้านายลูกน้องบริวารเทพเทวดาเอ็นดูเรารักเรานะ เสริมดวงในหมู่คณะ ความสามัคคีกอดกันรักใคร่กลมเกลียวแน่นแฟ้นทีมเวิร์กดี ความรักใครที่อกหักผิดหวังไม่ได้ดังใจ โทษนั่นโทษนี่นี่บูชาแล้วดี คนที่ความรักกำลังมีปัญหาแต่ยังไม่เลิกกัน อาจจะพลิกฟื้นคืนสถานการณ์กลับมาดีได้ ส่วนคนที่โสดบูชาแล้วเสริมเสน่ห์ แล้วที่เด่นสุดๆคือเรื่องเงิน บูชาพญานาคโดยเฉพาะบ่วงนาคบาศเนี่ย เงินเข้าตลอด มีกินมีใช้ไม่หมดไม่อดตาย พกติดตัวไว้บูชาไว้แล้วดีนะบอกเลยนะ ชุดนี้ 239 บาทส่งฟรีนะ ส่วนใครที่อยากสนับสนุน มันไม่มีกดดาวเนาะใน TikTok ในอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็กดแชร์ให้อาจารย์หน่อยก็ได้ หรืออยากจะ support ช่องทักแชทมาอาจารย์หนูอยาก support อาจารย์ค่ะได้ค่ะ อยากอุดหนุนพญานาคค่ะ ได้ค่ะ อยากดูดวงส่วนตัวอยาก support อาจารย์ค่ะ ชอบถูกชะตาก็ทักมาได้ วิธีการ support กันและกันมีหลายช่องทางก็ตอบแทนกันและกันเนาะทุกคนมาดูอาจารย์ อาจารย์ก็มีกำลังใจ อาจารย์ก็ให้คำแนะนำทุกคนไปส่งกำลังใจให้กัน ความรักเนี่ยคนโสดจะดี แต่คนโสดต้องเป็นคนที่ลืมอดีตได้แล้วนะ เพราะถ้าลืมอดีตไม่ได้ มันจะกลายเป็นคนจมปลัก The Star ดวงชะตาฟ้าเปิดดวงเปิด ดูมีเสน่ห์ดูมีออร่าก็ได้อะมีคนเข้ามา แต่ตัวเราถ้ารู้สึกว่ายังไม่ได้สนใจอะไรมาก อยากโฟกัสกับเงิน อยากอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขเงินทองกองเต็มพื้นไปหมดเลย ได้อยู่กับตัวเองได้เลี้ยงนก ได้ตกปลา ได้ปลูกต้นไม้ ได้ใช้ชีวิตแล้วมีความสุข ไม่จำเป็นต้องมีความรักก็ได้นะ แต่สำหรับใครที่ยังย้ำคิดย้ำทำโหยหาอดีตยังคิดถึงคนรักเก่า ยังโทษตัวเองอะไรไม่รู้ก็อยู่กับความทุกข์ความเศร้าต่อไปนะจ๊ะ อันนี้ต้องถามตัวเองนะ ส่วนเรื่องของคนที่มีคู่อยู่แล้ว อย่าไปฟื้นฝอยหาตะเข็บ เรื่องเก่าๆขยันขุดคุยนะ ไม่มีประโยชน์นะ อยู่กับปัจจุบันทำมันให้ดี นิสัยไม่ดีหรือข้อเสียของกันและกันเทมันออกคนละครึ่ง หาจุดสมดุลระหว่างกันให้เจอ หรือถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมันอึดอัดอะอยู่กันคนละที่คนละมุม ถ้าอยู่บ้านเดียวกันก็อยู่กันคนละห้อง หรืออยู่ห้องเดียวกันก็อยู่กันคนละมุมไปก่อนนะ ช่วงนี้นะ ส่วนเรื่องของสุขภาพ ระวังผิวหนังผดผื่นภูมิแพ้ ช่วงนี้ผิวหนังจะแพ้ง่าย มันจะมีอะไรที่เกี่ยวกับผิวหนังระวังแพ้สารเคมีด้วยนะจ๊ะ ส่วนความคิดอันนี้น่ากลัว ย้ำคิดย้ำทำคิดเยอะคิดมากวิตกกังวลสับสนฟุ้งซ่าน หยุดคิดได้ชีวิตก็มีความสุขทำจิตให้เป็นปกติ เลขเด่นเลขมงคล 9559 หรือเลขอายุวันเดือนปีเกิดคนตายให้โชค ทำบุญโลงศพ ทำบุญโลงศพ ทำบุญกับโรงพยาบาล เสริมดวงก็แล้วกัน นอกนั้นใครอยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักมา ใครอยากจะ support ช่องก็ทักมา ใครอยากบูชาพญานาคก็ทักมา พิมพ์สาธุ 95 วาจาเป็นทรัพย์ เดือนนี้รับทรัพย์จับเงินก้อน สิ่งที่ดี สิ่งใหม่ๆ โอกาสเข้ามาใหม่ๆสำหรับคนราศีกันย์นะคะ โชคดีมีความสุขค่ะ